หัว unload นี่เลยแม็กใหญ่โคตรเปลืองกระสุน e-sport อยากลองว่ามันจะแรงขนาดไหนเห็นมันราคาแพงเหลือเกินแค่ปืนผมนี่ก็ 60,000 แล้วนะครับ <laughs> ปืนมันโคตรแพงและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและ Termcodegame นะครับรับเติมเกม Arena Breakout ด้วยนะครับโดยใช้เพียง UID นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับราคาตามภาพนี้เลยครับบอกเลยว่าคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนครับผมและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ เนี่ยเราเข้า hotel ได้เลยเนี่ย มีเสียงคนพี่
ทางนี้ LP เดียว
นั่นไงวิ่งมาแล้ว บอทเหรอโถ่ ผมก็กดไปเต็ม steam แล้วเมื่อกี้ เข้าก่อนได้เปรียบ มีเสียงเดิน
บอท
โอเค ไม่ใช่บอสนะโอเค มันบอทหรือคนวะนะมัน
ล่าง
โอ้โหวิ่งติดอะไรวะ
ชั้นล่าง
อ๋อบอทเหรอบอท ผมเห็นมันนั่ง
เออทรงมันเหมือนคนเลยวะ
เห็นมันนั่งมายิงผมไงผมก็เฮ้ยอะไรวะ โอ้อัลบั้มพี่ไปของทองพี่ มาเก็บมาเก็บมาเก็บ นี่อัลบั้มพี่เก็บเข้าเซฟก็ได้พี่ 20,000 โอ้บอทแม่งวิ่งกันระเบิดจัดเลยตอนนี้
น่าจะพูดขึ้นมาปะ
ไม่ใช่บอทพี่คน มีอีกนะมีอีกนะ
ใส่ลูกครับ
ได้พี่ผมคุ้มกันอยู่ ระเบิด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 
ปาระเบิดมาว่าโอ้โหเรียบร้อยกูโอ้ โอ้ยหลังเข้า บดชิบหาย เดือดนะ
ใหม่ปะ ขึ้นซ้ายปะ บอทกระสุนหมด reload โอเค
มันยังปาระเบิดมาข้างหน้าอยู่พี่เนเหมือนกันพี่เนเหมือนกันอย่าเพิ่งเข้านะ
ได้พี่ได้ ผม reload 95 นัดพี่รอผมก่อน
ไหวไหมเนี่ยสภาพ อยู่ลูกตา
สวย
ย
อุ้ย
เน้น
ขึ้นมาอีก
ที่ลงพุ่ง
โอ้ย ตายยังวะ
โอ้โหสงครามโลกปะเนี่ย
เอาหนึ่ง reload กัน <laughs> เอาหนึ่งผม reload กัน
ไปยังกล้อง
ยังพี่ <laughs> กำลังยัดอยู่
รีบมารีบก็รีบออก
เดี๋ยวหนึ่ง เอา reload อยู่พี่เก็บของก่อนเลยพี่เอาของแพงไปก่อนเลยพี่เอาเลยเอาเลย
โอ้ โหเป็นล้าน
ผมต้องการให้พี่อิ่มพี่ไม่ใช่ผม <laughs> ผมไม่อิ่มได้ผมต้องการให้พี่อิ่มตอนนี้โอ้เมื่อกี้
พี่กลัวมีตัวมา
rpk อ่ะโคตรเดือดเลย กดค้างเลย3ตัวเมื่อกี้มา
อืมมันเล่นระเบิดเยอะมาก
ยังมีเสียงเดินอยู่นะ นอกยิงกันอยู่พี่เก็บของเต็มที่เลยพี่ ผมมาให้เพื่ออิ่มให้พี่อิ่มพี่ ผมไม่อิ่มได้พี่ต้องอิ่ม <laughs> เอ้ามันมีใส่แม็ก บอทใช้แม็กใช้กระสุนขาวอยู่ในแม็กแต่ว่ามีกระสุนม่วงอยู่ในแม็กสำรองคืออะไรวะ อ่ะผมวิ่งไปหาพี่ละเป็นไงบ้างครับศพเมื่อกี้
ดูดิ
<laughs> อ๋อเนี่ยเกาะ
ระเบิด
อ๋อนี่ก็เกาะ4เกาะใครโอ้ย AK อ๋อ102อะได้อยู่
มัน มีเกาะใหญ่อยู่อะ
หมวก4อ่ะได้อยู่
เนี่ย
ฝั่งนู้นเลยพี่ฝั่งที่ผมไม่นั่นอยู่อะที่ผมปาแก๊สไว้อะ
นี่ไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอ นี่ไงข้างหน้าเลยกล้อง
เฮ้ยมาละ
เข้าอย่างนี้แหละชอบ
ตาย เข้าอย่างนี้แหละอิ่มอร่อยจัดเลยเข้าไม่สนใจใครเนี่ย ชอบจริงๆปิดประตูปิดประตูปิดประตูฟาร์มต่อฟาร์มต่อฟาร์มต่อ <laughs> ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ ผมมาให้พี่อิ่มครับพี่กินให้เต็มที่
ก็ โหแน่นไม่ปืนนี้แน่นแน่น
เอาให้แบบไม่ต้องเดินกันเลยวันนี้
เดี๋ยวก็ได้
ผมค่อยมาเก็บของเหลือ
ไม่ไอที่เองเอาไปไอ้นั้นลูกพี่ถอด <laughs> ไม่เดี๋ยวเอาไปก็ได้
อู้ อ๋อ เอาเราพี่ถอดเลย
เอาไปก็
โอ้มันมีของขายอยู่พี่ สุดพี่เบก็ได้อิ่มแล้ว <laughs> โอ้โหพี่เบเก็บก่อนเลยพี่เก็บของก่อนเลยพี่ <laughs> เวลิกูด รอดกลับบ้านเท่าไหร่ครับพี่ โห
ได้มา220,000 ได้อยู่
ผมได้มา100,000ยิงคนตายไป3คนยิงบอทไป14 <laughs> มาขอเข้าโมเตลขอเข้าโมเตลได้คือทุกอย่างจบ แล้วพอพูดนี้นะไม่จะเกิดไกลมาก โอ้โห อนุข้ามเพิ่งเกิดพี่2ตัว โอ้ คนตาย
อยู่ข้างบนเหรอ
ตรงหินตายไปแล้ว
ด้วยเหรอวะ
เกิดซ้ายแล้วพี่เกิดข้างหน้าแล้วเนี่ยเกิดตรงนี้ไม่รู้พี่ตัวนี้ตายแล้ว
โอ้ยพี่โดนนี้ จากข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ให้พี่ปาระเบิดเคลียร์ข้างบนนะกล้องมีระเบิดว่าปาเคลียร์ดีกว่าปะ
มีพี่มี เฮ้ยมีเสียงเดิน จะปาตรงไหมเนี่ย
หลบก่อนดีกว่า
ปาเข้าเลยจะบอกนะออกไปข้างนอก โดนปะวะ บึ้มอยู่
มันกิน LP แล้ว
มันดักเข้ามาเราเมื่อผมดิพี่ผมกิน
อ๋อโอเค
บอทเหรอวะผมได้ปืนพกมาหนึ่งกระบอกมา
บอท บอสอะ
อ๋อบอสพี่บอส
โอ้โหยิงกูได้
ตายสอง บอสอยู่ข้างหน้าผม ไปฮิวไหนบอส
นี่ถึงกะเอาตายเลยนะเนี่ย แทบ
บอสตาย
เกาะแทบขาด
ผมแขนดำเลย พี่ผมมี
พี่ผ่าแป๊บนึงนะ
ผ่าพี่เอาผ่าผมปะจะได้ลดน้อย
โอเคได้ มึงไม่ผ่าก่อนวะ
อ่ะผมโยนละ พี่ผ่าก่อนเลยพี่ผ่าก่อนเลยผมดำอันเดียว
นี่รีเทิร์นเกาะเหลือ30
แม่งพี่พันแบบ ไอ้ผ้าแม่งหมุนไปหมุนมา <laughs> โคตรเท่
ไม่ไหวแล้วไงช็อตเมื่อกี้อ่ะ
แต่อย่างน้อยก็เนี่ยจริงๆเราก็ได้เกาะแล้วนะพี่ <laughs> นี่เราก็ได้เกาะกลับบ้านแล้วนะ
สปาร์ตันได้เกาะแล้ว
ได้เกาะสปาร์ตันแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เนี่ยมานั่งเก็บเวสมันกลับไปกับบ้านก็ได้นะ เพราะเวสมันก็ใหญ่ โอ้นาฬิกาเว้ยเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวผมเก็บ เดี๋ยวผมไปโยนให้พี่เบย์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้เราจะให้พี่เบย์อิ่มครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไล่พี่เก็บได้
เฮ้ยเก็บเถอะพี่
ชิว
นะเงินผมเยอะแล้ว
ถ้าจนก็ไปเล่นลูก
ให้พี่เอาไปเล่นบ้าง
ถ้าจนก็เดี๋ยวเป็นอุ้ยอะไรวะ
<laughs> ให้พี่ไปเล่นบ้างเถอะ โดดลงมาข้างล่างเหรอ
อืม นี่ดูพี่ก่อนดู
<laughs> พี่ผมโยนของให้เอาไปเลยนี่
ย้ายตำแหน่ง โอ้กูไม่น่ารอดดีอยู่อย่างนี้
ผมขึ้นมาข้างบนละเซไม่เปิดพี่
มันเป็นอะไรวะเมื่อกี้เดินเดินอยู่ตัวมันกระตุกปึก
เซไม่เปิดพี่ของมาแล้วเอามาเป็นเอาไปเลยพี่ตุ๊กตาสุดน่ารัก
คิดว่ากูตายแล้ว
นี่แน่
โอ้ พุชทอยวะ
ผมมาแล้วครับพี่ อ่ะ เอาไป
อะไรวะเนี่ย
เอาไป อิ่มอร่อย
กูอยู่ขอทานเลย
<laughs> เขาเรียกว่าอิ่มพี่ผมพาอิ่มไง ขอสปาร์ตันแค่นี้ผมก็สบายใจแล้วจริงๆเราก็เก็บน่าจะเก็บได้อีกอันหนึ่งนะเนี่ยแต่ผมเก็บสปาร์ตันอีกอันหนึ่งดีกว่า เฮ้ยอ๋อเสียงพี่นะ เฮ้ยผมเก็บสปาร์ตันได้อีกอันนึงเว้ย
พี่เลยพี่เลย
ได้อยู่มาสปาร์ตัน2เกาะกลับบ้านอิ่ม นี่เอาไปซ่อมครับชิว ฮ่าฮ่าฮ่า53 โลละ ไป
จริงๆช่องมันยังเหลือหน้าเก็บแม็กมาวะไม่น่าถอดกระสุน กระเป๋านี่ใหญ่มากอะ
ใช่ใช่ เรียบร้อยได้เท่าไหร่พี่
อะไรวะ แสนแสนพันเอ้ยแสนหมื่น
เอ้ยทำไมน้อยกว่าผมอีกวะผมอ๋อผมมีเกาะ2ตัว
เออ
ได้อยู่